สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ยุงเยอะนะครับต้องใส่อีโม่งไว้ก่อน ยุงมันกัดที่คอนะครับ วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับยางมาฝากนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็คือ เราจะ เปิดหน้ายางใหม่หรือยกหน้ายางใหม่นะครับ เพราะหน้ายางตัวนี้มันนะครับมันต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ มายกใหม่หรือไปเปิดหน้าหน้าใหม่นะครับ การ เปิดหน้ายางใหม่หรือว่าหน้ายางที่มันต่ำ นะครับถ้าเกิดว่ามัน ต่ำกว่าสามสิบเซนนะครับ ห่างจากพื้นมาสามสิบเซนเนี่ยนะครับ เราก็ให้ยกขึ้นนะครับคือไปเปิดหน้าใหม่นะครับ ในช่วงนี้เป็นเป็นเข้าฤดูหน้าหนาวพอดีนะครับ อ่าเวลาเราเปิดหน้าใหม่มันก็จะ น้ำยางมันก็จะออกไปขึ้นนะครับยางต่ำๆนี่ยางมันจะออกเยอะนะครับในช่วงหน้าหนาวนะครับ อ่ามันออกมันออกนานนะครับ เพราะว่าน้ำยางอยู่ใกล้โคนนี่มันจะจะไหลจะไหลนานนะครับมันจะเยอะนะครับ หน้ายางอีกที่เราจะเปิดใหม่นะครับ ก็คือหน้านี้นะครับเพื่อนๆ หน้านี้นะครับ เพราะหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ หน้านี้เขาเปิดเป็นหน้าแรกนะครับ ก็มัน เกือบเมตรนะครับตัวนี้นะครับ มาดูหน้าที่สองที่เขาเปิดนะครับ หน้าที่สองเขาจะเปิดสูงมากเลย อันที่จริงไม่ต้องเปิดสูงขนาดนี้นะครับนี่เขาเปิดกันแบบ สูงมากเลยครับ เราจะมา เปิดหน้าใหม่นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาเปิดหน้าใหม่นะครับ อ่าเปิดหน้าใหม่ผมก็จะเอาห่างจาก หน้าแรก ประมาณสามสิบเซนเหมือนกันนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าสามสิบเซน ยุงเยอะมากเลยนี่นะครับ ความกว้างก็ หน้าหน้าหน้าเดิมของเขามีอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมาเปิดตรงนี้นะครับ เสาะลองไว้ก่อนนะครับ เอารีบมาตอกเลย ก็ตอกริม ตอกริมไม่ต้องไปตอกลึกนะครับ มีผลเหมือนกันนะถ้าถ้าตอกน้ำแต่ ตอกลึกมากเนี่ยนะครับ ย้ายลวดขึ้นมานะครับ ย้ายถ้วยยางขึ้นมานะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากนะครับ ก็ให้มันห่างพอประมาณนะครับพอที่จะ เปิดง่ายๆขึ้นนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ นี่คือเป็นการยกหน้ายางหรือเปิดหน้ายางใหม่ แล้วก็มาทำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ เป็นวิธีเปิดหน้ายางใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราจะ ซ้อนร่องไว้ก็ได้นะครับเผื่อไม่ให้มันเหยินออกไปนะครับ ทางนี้ก็เซาะนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นการเปิดหน้ายาง ใหม่ หลังจากที่เรากรีด หน้ามันต่ำลงไป สามสิบเซนนะครับก็ให้หยุด แล้วก็จะมาเปิดใหม่นี่นะครับ ก็ให้ห่างจาก หน้าเก่าประมาณสามสิบเซนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ก็นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ การเปิดหน้ายางใหม่หรือว่าการยกหน้ายางขึ้นนะครับ